รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ลงพื้นที่เยี่ยมชมโรงงานผลิตไฟฟ้าจากขยะ ส่งเสริมการจัดการขยะอย่างยั่งยืนและพลังงานสะอาด บริษัทมหาสารคามพาวเวอร์ จำกัด ตำบลหนองปลิง อำเภอเมืองมหาสารคาม นายสมเกียรติ วิริยกุลนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และผู้เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เยี่ยมชมโรงงานผลิตไฟฟ้าจากขยะ เพื่อศึกษากระบวนการกำจัดขยะด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ และการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานขยะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม บริษัทมหาสารคามพาวเวอร์ จำกัด ได้นำเสนอข้อมูลด้านเทคโนโลยีการกำจัดขยะมูลฝอย ระบบควบคุมการทำงานของเตาเผา ระบบจัดการมลพิษทางอากาศ ระบบบำบัดน้ำเสีย และมาตรฐานความปลอดภัยที่ใช้ในการดำเนินงาน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ว่า โรงงานสามารถดำเนินงานได้ โดยไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนโดยรอบ นายสมเกียรติกล่าวว่า บริษัทมหาสารคามพาวเวอร์ ถือเป็นบริษัทที่เพิ่งก่อตั้งได้ไม่นาน แต่มีศักยภาพสูง และมีแนวโน้มที่จะเป็น